เอาที่อ่านก่อนไม่จะไม่จะไอ้นั้นละ
ครูให้อ่านแค่แค่นะ
แม่จะอัดเทป กออีกิก็ได้
กออีกิ
นั่งสิคะนั่งสิคะดีๆ
กออีกิ
ดีๆชี้ดีๆ
กออีกิ
จอ
จออีจี
จออีจิ
คออีคิ
ทำดีๆลูก
คอ
ดอเด็กอะดออีดิเออ
ดอ อี ดี ดอคออี
ตอเต่าตอ
ตอ อีติบบออี
บออีบิถูกต้อง
บออีบิออีอิ ขออีขี
อืม
จอ
ชออีฉิ
ชออีฉี
ถอ
ทออีที
ผอ
ผอ
ผออีผิ
ผออีผิ
จ้ะ สอ
หยะ
สอเสือสิคะ
สออีสิ
หออีหิ
หออีหิ
คอ
คออีขิ
คออีคิ
คออีคิ
เออต่อไปชอ
ชออีคิ
อืม ซอ
ซออีซิ
จะ
ชออีทิ
เก่งมาก
นออีนิ
อืม พออี
พออีพิ
เก่ง มอ
มออีมิ
จะ
ลออีลิ
จะ
แล้วก็
ฮอ
ฮออีฮิ
เก่งมาก